เราก็ ผ่านไป2เพลงแล้วนะคะ ซึ่งเพลงแรกก็เป็นของพี่ดาว เพลงที่2ก็เป็นของ Stop เอง ซึ่งเป็นเพลงประกอบละครมารยาริษยาชื่อเพลงว่าชีวิตในมือเธอนะคะ ถ้าชอบเนี่ยดอกจัน 123 0055 ได้เลยนะคะ ขอขายของนิดนึงนะ จะบอกว่ามางาน JKN Cover Dance ทั้งทีเนี่ย เราจะไม่ร้องเพลงที่แบบขยับขยับซะหน่อยก็ไม่ได้ใช่ไหม ทราบไหมคะว่าเพลงต่อไป Stop จะร้องเพลงอะไร ดังกว่านี้ได้ไหม เพลงต่อไปนะคะ เป็นเพลงของ Stop เองนะคะ ซึ่งเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตชื่อเพลงว่า Don't Stop หยุดไม่ได้แล้ว เป็นเพลงที่แบบว่า Hip Hop R&B คือใครเต้นได้ก็ลุกนะคะ แต่ก่อนจะร้องขอ Stop ทำสมาธิแป๊บนึง
เดินจงกรมไหม
Okay. Hey, okay, you got this. It's time to beatbox. Stop, stop, stop. What you gonna do?
โว้ยสุดยอดมากๆเลยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีนะครับผมเดี๋ยวเชิญตรงกลางเลยดีกว่า
โอ้ย stop
เชิญตรงกลางเลยดีกว่า เดี๋ยวนะนิดนึง อันนี้ใช่ของสต๊อปป่ะอ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> หรือว่าใช่ โอเคนะครับ
คือเมื่อกี้สต๊อปทำ beatbox สุดยอดมากอยากทำเป็น
เดี๋ยว beatbox หรืออะไร นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะที่มีความสามารถมากๆเลยหน้าตาก็สวยนะฮะร้องเพลงก็เพราะเต้นก็เก่ง
โอ้
beatbox ยังได้อีกต่างหาก
สุดยอดจริงๆชื่อสต๊อปนี่แบบว่าอยากจะอยู่ตรงนี้ไว้ที่เธอจริงๆ
ไอ้ยา หยุดไปที่ใครดี
อยู่ไปที่แฟนคลับทุกๆคน
พี่อะไรก็จะมีคนแหละจังหวะนี้ นะครับอ่ะถามนิดนึง
ค่ะ
ถามนิดนึงหนึ่งสองสาม เอาไป นั่นแหละเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงสต๊อปนะครับเดี๋ยวถามนิดนึงในฐานะที่สต๊อปเนี่ยนะฮะมาจากเวทีการประกวดเหมือนกันเดอะสตาร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวให้สต๊อปเนี่ยเป็นกำลังใจให้น้องๆหน่อยดีกว่าแนะนำน้องๆหน่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าน้องๆวันนี้เนี่ยก็คือมีความฝันเหมือนกันแล้วก็มาจากเวทีการประกวดเช่นเดียวกัน
อย่างแรกก็อยากจะบอกว่านับถือในความแบบ คือเคารพในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็กล้าที่จะทำออกมาเพราะว่าสิ่งที่ทุกคนทำอยู่เนี่ยสต๊อปคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราได้ใช้ความสามารถของตัวเองได้ทำในสิ่งที่รักก็คือการเต้นในวันนี้นะคะซึ่งสต๊อปอยากจะบอกว่าถ้าให้คำแนะนำนะคะก็อย่างแรกสต๊อปจะหาสไตล์ของเราว่าเราชอบแนวไหนจะฮิปฮอป
ค่ะ
R&B หรือจะเป็นแบบถ้าอย่างเต้นกับ break dance K-pop อะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเรารู้ว่าเราชอบแนวนี้เราก็พยายามทำตรงนั้นให้ดีที่สุดแบบว่าอย่าจับฉ่ายแบบว่าลองอันนี้ลองอันนี้หลายๆอย่างคือแบบว่าถ้าชอบมุ่งไปเลยดีกว่า
อะไรอย่างนั้นเยอะมาก มุ่งไปเลย
ชอบอะไรให้มุ่งไปทางนั้นเลยจะได้แบบว่าทำให้มันเต็มที่กับมัน
ใช่ค่ะแล้ว ก็ฝึกฝนให้เต็มที่ด้วย
ใช่แต่ว่าอย่างสต๊อปนี่คือชอบเรื่องของการร้องเพลงก็มุ่งการร้องเพลงเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
จนประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้นี่แหละ
สุดยอดจริงๆแล้วดูสิแฟนคลับแบบมานั่งร้องมานั่งเต้นด้วยน่ารักมาก
ใช่ เยอะมากใช่แล้วนะครับผม
ไหนๆโอ้โห โอเค ไหนๆสต๊อปก็มาถึงเวที JKN Cover Dance Battle อย่างนี้แล้วแบบว่าชอบชื่นชอบกับวงไหนวงเกาหลีไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าเกาหลีญี่ปุ่นก็ได้
หรือว่าซีรีส์หรืออย่างนี้มีไหม
ก็เอาวงเกาหลีก่อนแล้วกัน
ครับ
ค่ะ
ชอบถ้าฝ่าย ชอบ Big Bang SHINee ค่ะ
นี่บิ๊กแบงกับชายนี่
ใช่แล้ว
เห็นได้ข่าวว่าเต้น cover SHINee ด้วย
เคยเต้นเป็นแทมินค่ะ
เฮ้ยเราก็เคยเต้น SHINee เหมือนกันเราเคยเต้นเป็นออนยู อะอะไร
ให้ดูหน่อยได้ไหม
เฮ้ย
เน่
ใช่เลยเพลงเดียวกันสมัยเดียวกันสมัยเดียวกันเอ๊ะยังไง
สมัยเดียว อุ้ยเราเกิดไม่ทันอ่ะ
เราเกิดไม่นานหรอจะดีเหรอนั่นแหละSHINee ไปละบิ๊กแบงไปละนะฮะฝ่ายหญิงฝ่ายหญิง
ฝ่ายหญิง ชอบ 2NE1
อ้าว นี่ อุ้ยเป็นขา dance เหมือนกันนะเนี่ย
เออเต้นเก่งมาก
ชอบค่ะชอบ
เต้นเก่งนะครับ
เมื่อกี้นั่งดูแบบสุดยอดเลย
ใช่แล้วนะฮะแล้วถ้าเกิดเป็นซีรีส์ล่ะ
ค่ะ ซีรีส์
ที่ชอบแดจังกึม
เฮ้
แปลว่าเป็นคนชอบทำอาหารหรือเปล่าหรือชอบ
ยเราก็ชอบแต่ตังกึมจริงๆอะไรนะชอบกิน
อ๋อกินเก่งอุ้ยแต่ไม่อ้วนนะไม่อ้วน
ชอบดูเขาทำอาหารนี้ค่ะใช่ค่ะเป็นคนทานเก่งมาก
เออ
แล้วก็แบบว่าเวลาดูแล้วก็จะแบบว่าชอบพากตามแบบจะกล่าวดียังไงมามองหน้าค่ะ
เฮ้ย โอ้ไม่นานก็พลาดเนี่ยรักเจ้ามากเลย
ตำรับอาหารของจันกึมจันกึมคิดว่า
เก๋อ่ะ
เฮ้ยสุดยอดอ่ะจะพูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเรามาพากหนังกันก่อนนะงานในอนาคตนะครับโอเคมาสุดท้ายแล้วล่ะเดี๋ยวให้สต๊อปเนี่ยนะครับฝากผลงานนิดนึงแล้วกันครับผม
โอเค
สำหรับเพลงซิงเกิลของ Stop นะคะ ตอนนี้ออกมา 2 ซิงเกิลแล้ว คือซิงเกิลแรกคือเพลง Don't Stop หยุดไม่ได้แล้วที่เห็นเพลงเพลงที่2เพลงที่ 3 ใช่ เป็นเพลงฮิปฮอป R&B ที่บอกนะคะก็จะเป็นจังหวะแบบดนตรีตื้นๆเหมาะสำหรับเต้น ก็ถ้าชอบนะคะ ดอกจัน 1235009 ส่วนเพลงที่ 2 นะคะ เป็นซิงเกิลที่
ค่ะ
2 คือเพลงประกอบละครมารยาริษยาค่ะ
นี
อืม
ชื่อเพลง่ว่าชีวิตในมือเธอนะคะ เป็นเพลงดราม่าเศร้าๆเลย คือถ้าใครชอบเพลงเศร้าๆก็สามารถอุดหนุนซอฟได้ค่ะ ดอกจัน 1230055 ค่ะ
นี
ดอกจัน 1230055
่ ฝากไว้ด้วยเนาะมีแบบว่าแฟนเพจอะไรไหมเผื่อใครอยาก
ใช่
มีไหม
เข้าไปกดไลค์
ก็ถ้า Facebook นะคะ www.facebook.com/stopthestar ค่ะ ส่วนถ้าเป็น Twitter ก็จะเป็น
ค่ะ
@stgaga
ST
ST กากา
อุ้ยแต่ว่าเป็นสาวก
ใช่ชอบเลยพี่กาก้าใช่
เดี๋ยว
ชอบเหมือนกันชอบเหมือนกัน
นางนี่มีความสามารถหลากหลายมากเลยนะ
เออ โอเคโอเคโอเคสตอมน่ารักมากๆ
เก๋มากเลย โอเค เดี๋ยวได้ข่าวว่ามีแฟนคลับจะมอบอะไรให้ด้วยใช่ไหม
มามอบกันเลยมาหน้าเวทีเลยดีกว่า
เอามามอบเลยแล้วกันมา หน้าเวทีเลยแล้วกันมานะครับ
ก่อนเราจะจากกันนี่อุ้ยน่ารักจังเลย
มีแฟนคลับเยอะมากเลยอะ
อุ้ยบอกว่าชอบตัวไหนก็เอามาให้ด้วยใจดีอ่ะ
เอลโม่ ใช่ไหมเอลโม่
ชอบ
ชอบเอลโม่เหมือนกันเหรอ
ชอบน่ารักมาก
หน้าเหมือนอะไรนะ
เออได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเชิญ
โอเค อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ ขอบคุณนะ สต๊อปรักแทนอ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่สต๊อปไม่ใช่ให้เราไม่ได้ให้เรา
สต๊อปรักแทนเราหน่อยนิดนึง
ไม่ได้ให้เรานะ นะครับ
ดูดิ
นะอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะตอนนี้น้องๆมารวมกันหน้าเวทีหน่อยเร็วน้องๆทุกคน
โอ้ยน่ารักมากเลย อะไรกันอะไรกันมีแจกมีแจก
น้องๆทุกวงเลยนะครับตอนนี้ทุกทีมนะฮะมารวมหน้าเวทีไปก่อนเลยนะครับ
อุ้ย ขอเชิญน้องๆนะคะทุกทีมเลย 17 ทีมวันนี้นะคะ มารวมตัวกันหน้าเวทีนิดนึงนะคะ เราจะมาประกาศผลกันแล้วเพราะตอนนี้เนี่ย
มาเดี๋ยวทำงานก่อน
อุ้ยมานี่มานี่
เรียบร้อยแล้วของไปแล้วโอเคถ้างานต้องขอขอบคุณสต๊อปเดอะสตาร์ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะสนุกมากๆเลย
ขอบคุณมากเลยที่มา
น่ารักมากขอเสียงให้สต๊อปหน่อยค่ะดังๆ
น่ารักมาก โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวไปพากย์เสียง